ค่ะก็หลังจากทราบข่าวก็พยายามจะมาให้เร็วที่สุดค่ะก็มาวันที่2วันนี้ก็ถือว่าตกใจแล้วก็ ตอนที่ทราบข่าวก็มีคนโทรมาบอกตอนเช้าวันนั้นเลยค่ะแล้วเราก็ตกใจแล้วก็ นิ่งๆไปแป๊บหนึ่งเลยจำได้ว่าความรู้สึกคือ ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ค่ะเพราะเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่อ๋อม3เรื่องอะเรื่องละปีก็เกือบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นพี่ที่เราร่วมงานด้วยคนหนึ่งที่ก็ค่อนข้างรู้จักกันเยอะเลยค่ะ
จากที่สัมผัสพี่ชายคนนี้เขาเป็นคนยังไงบ้าง
ก็สำหรับมินพี่อ๋อมก็เป็น ถ้าในฐานะนักแสดงก็เป็นมืออาชีพมากในเรื่องของการทำงานค่ะมาทำงานเต็มที่แล้วก็ทุ่มเท รู้สึกเหมือนกับเขาไปเร็วเกินไปอะค่ะคือเป็นคนดีมาก
ที่ผ่านมาได้ติดตาม ข่าวคราวพี่อ๋อมบ้างไหมเกี่ยวกับการป่วย
พอทราบว่าพี่อ๋อมป่วยจริงๆก็ส่งใจส่งแบบ ส่งเขาเรียกว่าอะไรส่งใจไปให้เขาอะค่ะว่าขอให้หายเพราะว่าคือเราในภาพความทรงจำของมินคือพี่อ๋อมจะตัวใหญ่และแข็งแรงมากแล้วมินก็จะตัวเล็กๆแล้วเวลาเข้ากันก็จะเหมือนแบบ เราจะรู้สึกว่าเขาแข็งแรงตลอดเวลาค่ะแล้วเราไม่คิดว่ามันจะป่วยแบบจริงจังขนาดนี้เรารู้สึกว่าเขาต้องหายแน่ความรู้สึกของเราค่ะแต่เราไม่คิดว่ามันจะ ไปแล้วไปเลย
ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณแม่
เมื่อกี้ก็ตอนเข้างานก็มีโอกาสค่ะก็
ครอบครัว
พยายามไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่าพอพูดแล้วก็จะ มันก็จะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แสดงความเสียใจค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับพี่อ๋อมนะครับสำหรับวันนี้ที่เรามา
ก็สำหรับมินก็ มันคงเป็นวันสุดท้ายที่เรามาส่งพี่ชายคนนี้เดินทางไกลนะคะก็ขอให้พี่อ๋อมเดินทาง อย่างมีสันติสุขแล้วก็ หลับให้สบายนะคะมินก็ถือว่าในฐานะน้องสาวคนหนึ่งก็มาส่งพี่ชาย
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมินนะคะ
ถ่ายรูปไหม